อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับช่องหนุ่มใต้พาแดกนะครับ วันนี้เราทำเมนูเมี่ยงปลาครับ เมี่ยงปลานิล นี่ครับ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ดูเลยครับ
นี่
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ครับ นี่ก็ปลาไปซื้อที่ตลาดนะครับ เรามาชิมกันนะ มาชิม เดี๋ยวหาผัก การทานกิน ขอชิมคำหนึ่งนะ ใช้มือเลยครับ มือผมล้างแล้วครับ ขอชิมคำหนึ่ง มา ทุกคนมาทานกัน เข้ามาใกล้ๆ เลย มาใกล้ๆ ปลาสดมากทุกคน หวาน เนื้อหวาน ฉ่ำด้วย เรานึ่งนะ เราทำนึ่งแล้วก็ใส่ตะไคร้ แล้วก็ โอ้ เผ็ด เผ็ดอีกแล้วอะ เมนูเผ็ด เมนูนี้เผ็ดอีกแล้วท่านผู้ชม รอแป๊บเดียวนะครับ ไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มก่อนครับ ไปดูเลยครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิป เรามาดูวิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนครับ นี่ครับ ใส่เลย ใส่เลยนะครับ นี่ครับ น้ำตาล ทำซีฟู้ดง่ายๆ ครับ นี่ตำเสร็จแล้ว ดูวิธีตอบขั้นตอนที่2ครับ สต็อปเนาะ นี่ครับใส่น้ำปลานิดนึง จะให้น้ำซีฟู้ดเรา มี กลิ่นที่หอม นี่ครับ แล้วก็ น้ำส้มสายชู นิดเดียวเอง นิดเดียว นี่ครับ ได้ ก็มาบีบมะนาวเข้าใกล้ๆเลย มาดูการบีบ นี่บีบลงไปเลยครับ ใกล้อ่ะ บีบมะนาวนะ บีบมะนาวใส่เลย เราทำเองอย่าไปงกวัตถุดิบใส่เลยครับก็คนคนคนให้เข้ากันก่อนชิมก่อนว่าได้รสชาติที่เรา พอใจยัง คน นี่ครับ ผมขอชิมแป๊บนึงนะท่านผู้ชม แซ่บเลยครับ แซ่บเลยครับเพื่อนๆอร่อย โคตรอร่อยเลย รสชาติมันจะมีเปรี้ยวหวานแล้วก็เค็ม เปรี้ยวจะ หวานจะมาทีหลังเพราะผมไม่กินหวานนะครับ ผมกินเค็มเปรี้ยววิธีทำนะครับ อินโทร ชมตอนทานเลยครับ เคย เมื่อกี้เราไปทอดปลาครับพอดี หลายคนที่ทาน เราไปทอดปลามา นี่เรามาทานกันต่อเลย ท่านผู้ชม นี่ครับ นี่น้ำจิ้ม ซีฟู้ด เผ็ดๆเลย เข้ามากเลย คน ปลาที่เราไปซื้อเมื่อกี้สดอยู่ ยังเป็น เรามาทำเมี่ยง จะอธิบายรสชาติยังไง แบบ น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหม มีรสเปรี้ยว เค็ม หวาน มาหวานตามหลังนะครับ แต่เผ็ดมากเลย ปากแดงเนี่ยครับ ดูครับ ครับ ขอคำหนึ่ง เดี๋ยวผมไปดูปลาแป๊บนึง ขอคำหนึ่งนะ ทุกคนผมขอคำหนึ่ง เนื้อปลาเนื้อขาวมากเลย ตอนที่ไปซื้อเมื่อกี้ยังไป นี่ครับ ดูครับ จิ้มซีฟู้ด ร่อยหู้ร่อยหู้ร่อยแรงนี่ครับ สดา สดาแปลว่าอร่อยนะครับ เป็นภาษายาวี สดามาก แต่ เผ็ดนิดนึง นิดนึงนะ พอแล้วครับ มาดูปลาที่เราทอด อันนี้ปลาทอดนะ อันนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ ยังไม่สุก ของที่เราทานเมื่อกี้เป็นปลานึ่งอันนี้ เป็นปลาทอด โอ้ยสุก ยากนิดนึงติดกระทะนิดนึงนะ ติดยังครับ สวยงาม ไป เราก็ดูแล้วมัน วิธีการทอดว่าแต่ ย้ำนะครับทอดอย่าทอดให้แห้งนะครับ ปลาทับทิมมันจะ งั้น มันจะกระด้าง แห้ง ไม่ค่อยอร่อย ผมขอตัวไปทานก่อนนะครับทีมงานก็รออยู่ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย หนุ่มใต้พาแดกเดี๋ยว ถ้ามีคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมอัปเดตใน ช่องนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อ แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆออกมา บาย